หากใครคิดจะซื้อรถพวงมาลัยซ้ายลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมนาย Fee Son นะครับ ก็อยู่กับช่องนาย Fee Son กันอีกแล้ว วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถมาแนะนำให้กันอีกแล้วนะ ก็อยู่กับหน้ากล้องวันนี้แปลกหน่อย ไม่ได้ไปก๊อปภาพใครมา ไม่ได้ไปก๊อปเพลงใครมานะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาพูดถึงไฟหน้า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า headlight หรือเปล่า หรือไฟบนหัว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลย ถ้าคุณคิดจะซื้อรถพวงมาลัยซ้ายอย่างตอนนี้เนี่ย รถไฟฟ้าที่กำลังจะมาในเมืองไทยก็เริ่มจะเป็นพวงมาลัยซ้ายบ้างแล้ว เพราะว่ารถพวงมาลัยขวามันผลิตยาก แล้วก็บวกกับต้นทางการผลิตของแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออเมริกาเกาหลีอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็ใช้รถพวงมาลัยซ้ายกันหมดนะ ก็เป็นไปได้ว่าเมืองไทยอาจจะมีรถพวงมาลัยซ้ายเข้ามาเยอะขึ้น ซึ่งผมก็อยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะผมเองก็สงสัยมานานแล้วเหมือนกัน โอเค ไฟหน้านะครับ ก่อนอื่นเราเกริ่นถึงไฟหน้าก่อน ไฟหน้าเนี่ยเราคุ้นเคยก็คือมีแสงออกจากโคมแล้วก็กระจายออกถนนใช่ไหม แต่เคยสังเกตกันบ้างไหมว่าไอการกระจายซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังมันไม่มีนะ ไอการกระจายซ้ายขวาเนี่ยมันไปทางไหน มันจะอย่างนี้ อย่างนี้ หรือจะดับไปข้างนึง เดี๋ยวมันลองสังเกตกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาโชว์ให้ดูนะ ถ้าคุณซื้อรถรุ่นใหม่หรือมีรถรุ่นใหม่เนี่ย ไอเส้น cut off พวกนี้อาจจะชัดเจนนะ นี่เห็นไหม อันนี้คือภาพตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมลองทำกล้องให้ชัดกว่านี้หน่อย อันนี้คือรถ Rhd นะครับ ก็คือรถพวงมาลัยขวานะ ไฟหน้า อันนี้คือหลอดไฟนะ ผมวาดอาจจะไม่สวยนะ อาจจะดูขี้เหร่ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็แล้วกันว่าอะไรเป็นรูปอะไรนะ อันนี้คือหลอดไฟก็คือเปรียบเสมือนโคมไฟหน้าของรถยนต์นะครับ พวงมาลัยขวานะครับ ถ้าคุณหันรถเข้าหากำแพงเลยเนี่ย ประมาณห่างสัก 3-60 เซนนะ ให้ลองสังเกตดูนะว่ารถพวงมาลัยขวาของท่านเนี่ย ไฟจะมีเส้น cut off เป็นอย่างนี้ และก็ไฟซ้ายกับไฟขวาเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟข้างซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าและไฟข้างขวาเนี่ยจะต่ำกว่านะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปแยงผู้ร่วมทางที่สวนมากับอีกทางหนึ่งนะ อันนี้ที่ทำให้ข้างซ้ายเนี่ยสูง เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยเขาอาจจะเผื่อไว้ดูข้างทางป้ายบอกทางหรือคนเดินข้างถนนอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะเจอผีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ต้องทำให้ข้างซ้ายเนี่ยสูงไปนะครับ และนี่ก็คือเส้น cut off ของรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ ถ้าคุณขับรถพวงมาลัยซ้ายหรือคุณอยู่ในต่างประเทศเนี่ย คุณลองหันรถเข้าหากำแพงนะครับ ห่างสัก 60 หรือ 30 เซนติเมตรนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟหน้าของท่านเนี่ยจะมี cut off เป็นอย่างนี้ และซ้ายกับขวาก็ไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะสูงกว่าเล็กน้อย หรือบางทีก็อาจจะเท่ากันแล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อ อันนี้ไม่ตายตัวนะ แต่พูดถึงรถพวงมาลัยซ้ายซะโดยส่วนใหญ่เลยนะ จะมีเส้น cut off ไปทางขวาอย่างนี้ เพื่อที่จะดูข้างทางนะครับ นี่ ก็เพื่อที่จะดูข้างทางนะครับ รถที่สวนมาอย่างนี้ก็จะไม่แยงตานะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของรถนะครับ ถ้าเราดูจาก บนสูงเนี่ยจะเห็นไฟหน้ารถยนต์เป็นอย่างนี้นะ หลอดไฟเหมือนเดิมนะครับ Rhd คือพวงมาลัยขวา หลอดไฟซ้าย ก็สังเกตได้ว่าหลอดไฟเนี่ย จะไปข้างทางซะเยอะกว่านะ ส่วนไอ้ฝั่งที่รถที่จะสวนมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดู อย่างนี้ วิว เห็นไหม ไฟจะไม่แยงตากันนะ โดยส่วนใหญ่นะ ผมขอบอกไว้ก่อนว่ารถโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ที่เป็นพวงมาลัยขวานะ บางคันเนี่ยอาจจะเก่าหรือเปลี่ยนโคมไฟหน้าหรือรถอาจจะกระแทกหน้ามาแล้วทำให้ไฟหน้าเนี่ย ตกบ้าง สูงบ้าง เอียงบ้างก็แล้วแต่กันไปนะ แต่พูดถึงรถโดยส่วนใหญ่ที่เป็นพวงมาลัยขวาเนี่ย ไฟจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วถ้าเราซื้อรถพวงมาลัยซ้ายมาวิ่งในประเทศไทย โอเค ผมขอยกตัวอย่างรถวู่หลิน วู่หลินเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ แต่ผมไม่ทราบข้อมูลว่าไฟหน้าของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คือรถพวงมาลัยซ้าย LHD ไฟ หลอดไฟนะ ขวาซ้าย หลอดไฟซ้าย ถ้าสมมุติเราเอามาวิ่งในประเทศไทยเนี่ย สมมุตินะนี่คือผมสมมุติว่ารถวู่หลินคันนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าอย่างนี้นะ วาดตามรถพวงมาลัยซ้ายเลย นี่สมมุตินะ รถสวนมา เห็นอะไรไหม ไฟไอ้ข้างที่ไปส่องข้างทางเนี่ย มันจะไปแยงกับผู้ขับขี่นะ ฝั่งนี้คือฝั่งผู้ขับขี่ของรถพวงมาลัยขวานะ อันนี้รถพวงมาลัยซ้ายวิ่งชิดซ้ายในประเทศไทยนะ นี่ เห็นไหม ไฟ มันจะไปทิ่มตานะครับ ไฟมันฟุ้งนั่นแหละ มีวิธีแก้ไหมสำหรับแบบชั่วคราวนะที่ผมเห็นเขาแก้กันอ่ะ ก็คือการเอาเทปกาวมาแปะบนโคมไฟ หรือเอากระดาษนั่นแหละมาแปะเทปกาวปิดส่วนนี้นะครับ ก็คือทำแบบแก้ขัดไปก่อนวิ่งกลางคืนนะ แล้วรถพวงมาลัยซ้ายล่ะ มันจะเป็นยังไงก็เอาพวงมาลัยขวามากลับข้างกันเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาวิ่งไปเงี้ยวนี่นี่นี่เห็นไหม ไฟมันจะไม่แยงตากัน นี่ แล้วถ้ารถพวงมาลัยขวาไปวิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาล่ะนี่ แล้วก็ นี่ สมมติคันนี้เป็นรถสกายไลน์ที่เป็นพวงมาลัยขวา คันนี้เป็นรถสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ เวลาเราวิ่งสวนกันก็เหมือนกับกรณีเมื่อกี้เลย แต่แค่กลับข้างกัน นี่ไง เห็นไหม ไฟข้างที่ไว้สองข้างทางของ R34 เนี่ย มันไปทิ่มตากับรถที่สวนทางมานะ นี่ เห็นไหม ไฟมันทิ่มตานะ ผู้ขับขี่คันนี้เนี่ยอาจจะมีอาการ ตามืดได้นะครับ เพราะว่าไฟข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ และประโยชน์ของไฟข้างซ้ายเนี่ยเขาเอาไว้ให้สองข้างทางนะครับ ไม่ได้เอามาสวนกันอย่างนี้ ก็วิธีแก้ขัดคร่าวๆที่ผมบอกไปก็คือเทปกาวนะ มาแปะไว้ก่อนนะครับ กับโคมไฟหน้า เวลาเราขับรถพวงมาลัยขวาเนี่ย ไฟข้างทางเนี่ยเห็นไหม ไฟจะสาดไปข้างทางอย่างนี้ และถ้าสมมุติผมไปขับรถที่ประเทศพม่า และรถประเทศพม่าก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นรถพวงมาลัยขวา แต่วิ่งทางขวา ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมพวงมาลัยขวามันเยอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ Rhd Rhd สวนกัน ต่างคนต่างแยงตากันนะครับ นี่แหละ อันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปอีก ต่างคนต่างก็เบลอกันเลยนะครับ ทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ สำหรับแสงไฟแยงตาเนี่ย แต่พอมันเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อาการตามืดเนี่ยอันตรายนะครับ และถ้าสมมุติผมขับรถในประเทศไทยแล้วมีรถคันหนึ่ง อันนี้เป็นรถของผมนะ อันนี้เป็นรถที่วิ่งแช่เลนขวา แล้ววิ่งกันอยู่อย่างนี้ แล้วผมก็วิ่งความเร็ว 60 คันนี้ก็ 60 เท่ากันนะ แต่ดูสิผมเนี่ยได้รับแสงเต็มๆนะครับ จากรถคันด้านหลังนะครับ ก็เพราะว่าไอ้กระจกข้างจะสะท้อนแสงเข้ามาหาคนขับ และ มันก็จะเข้าไปทางกระจกหลัง ก็สะท้อนกลับมาหาคนขับด้วยกระจกมองหลัง รถบางรุ่นก็อาจจะมีกระจกตัดแสงก็โยกลงมานะครับ แต่กระจกข้างเนี่ยมันไม่มีตัดแสงนะ รถราคาถูกๆ 2-3 หมื่นมันไม่มีนะครับ แต่รถ ราคาแพงๆเนี่ยอาจจะมี ฟังก์ชันนี้นะ แล้วถ้ากรณีของไฟสูง ไฟสูงเนี่ย เท่าที่ลองสังเกตดูนะว่า มันค่อนข้างที่จะเท่ากันแล้วก็ค่อนข้างที่จะบานด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีภาพตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยสิ เอาเป็นว่าไฟสูงโดยส่วนใหญ่นะ ไม่ว่าจะพวงมาลัยซ้ายหรือขวาเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะบานออกกว้างและ ไกลนะครับ ก็คือเป็นระยะที่เอาไว้มองไกลนั่นแหละ แต่มันไม่ได้เอาไว้เพื่อขับขี่นะ ก็คือเอาไว้สำหรับไฟพาร์ทแบบติดๆ หรือเวลาที่มันมืดจริงๆ เราก็ดันไปข้างหน้าเพื่อที่ รุ่นไหนมันดันไปข้างหน้าบ้างวะ บางรุ่นมันก็แก๊กแก๊กช่างมัน นี่แหละก็คือ ปัญหาที่ถ้าคุณจะนำรถพวงมาลัยซ้ายเข้ามาขับในประเทศไทยนะ ก็มีวิธีแก้นะผมว่าเรื่องไฟหน้าเนี่ยไม่น่าจะยุ่งยากอะไรสำหรับการแปลงนะครับ เพราะว่ารถ R34 เองเนี่ยหรือรถญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็สามารถแปลงไฟได้นะครับ แปลงไฟจากไอ้แบบนี้เป็นแบบนี้ได้ แต่ก็ยังใช้พวงมาลัยขวาอยู่นะ แต่ไฟหน้าเป็นแบบนี้ ก็ทำได้ไม่ยาก แต่การแปลงเนี่ยก็อาจจะ มีค่าใช้จ่ายที่เยอะหน่อยนะ ถ้าเป็นรถที่แพงๆเนี่ย หรือในรถยุโรปบางรุ่นนะครับ ถ้าพูดถึงรถ BM เนี่ย มันจะมีอยู่ 1 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรถเลยนะ ก็คือจะแปลงไม่ใช่สิ เราจะสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเลือกในประเทศไหนนะว่าเลือกแบบ left country drive หรือ right country drive นะครับ ก็คือเลือกประเทศได้เลยนะ ไฟหน้าก็จะปรับตั้งเองไปเลยนะครับ ก็คือไฟหน้าเนี่ยมัน ปรับตั้งได้นะครับ โดยระบบคอมพิวเตอร์ที่แสนอัจฉริยะ ซื้อรถราคาหลายล้านก็ต้องคุ้มหน่อยนะกับระบบพวกนี้ผมว่า สำหรับรถที่ไม่มีระบบพวกนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือแก้ขัดโดยการปิดเทปไปก่อนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคำตอบให้กับ คนที่อยากจะซื้อรถพวงมาลัยซ้ายมาวิ่งในประเทศไทยนะครับ ก็คือความ แยงตาของผู้ขับขี่นะครับ นี่ เห็นไหม ไฟมันจะแยงตาอย่างนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย